รู้ไหมว่าไฮโอซอรัสตัวนี้มันมาจากไลโอโคดอนแต่มันเหมือนกันไหมชื่อของมันไฮโอซอรัสกับไลโอโคดอนแต่ตัวเหมือนกันไหม
ตัวไม่เหมือนกันเพราะ
แต่คนละชื่อ
อ๋อเหมือนกันบ่
แต่มันคนละชื่อไฮโอ
มันคนละชื่อใช่ไหมแต่คนละสีคนละสีไหมหรือสีเดียวกัน
ใช่ คนละสีไอโหดกว่าไฮโอซอรัสกับ
เออ
ไลโอโคดอน
มันโหดเท่ากันเพราะว่าตัวมันเหมือนกัน
แต่ว่าคนละสีแต่มันคนละชื่อ
ใช่
ตัวลงชื่อเดียวกันหรือมันคนละชื่อ
นั่นไง
พูดหน่อยพี่โต้ง มันตัวเดียวกันหรือมันคนละชื่อ
มันมัน มันคนมันตัวเดียวกันแต่มันคนละชื่อ
แต่ไฮโอซอรัสแรงกว่าไลโอโคดอนอีกเนาะ
ใช่ใช่แล้ว
แต่โมซาซอรัสแรงที่สุดในโลกแล้วไม่ใช่เหรอโมซาซอรัสตัวนี้
ใช่
พี่โต้งว่าโมซาซอรัสตัวนี้แต่มันว่ายน้ำเร็วมากไหมถ้าเป็นสีน้ำเงินกับสีส้มเนี่ย
ว่ายว่ายน้ำเร็วมากเลยตัวสีน้ำเงินเพราะว่ามันมันมันชอบน้ำมันสีน้ำเงินอยู่ในทะเล
ใช่แล้วสีส้มก็เหมือนกับน้ำเงิน
สีส้มมันจะต้องอยู่เป็นอยู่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 ภูเขาไฟ
เออไม่ใช่สิอยู่ในทะเล
อ๋ออยู่ทะเลเหรอ
ลืมแล้วเหรอเอาใหม่
อ๋อ
มันก็เป็นเผ่าพันธุ์มันไม่ฆ่ากัน
อ๋อโอเค
อันนี้โมซาซอรัสมันว่ายน้ำตัวหนึ่งเป็นสีน้ำเงินกับสีส้มนี่แหละ
ใช่ไหม
อันนี้สีชมพูก็มาด้วยเป็น เอ็น สาม สีชมพู
อ่า
ตัวเมียเป็นสีชมพูโหดมากไหมตัวเมียตัวนี้
ตัวเมียโหดมาก
แต่สีน้ำเงินแรงกว่า
ใช่สีน้ำเงินแรงกว่า
ตกลงสีน้ำเงินกับสีชมพูไม่ฆ่ากันหรอ
ไม่ฆ่ากัน
เพราะมันเป็นเผ่าพันธุ์
เผ่ามันมันเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกัน
เพราะมันไม่ฆ่ากันเองมันไม่ชอบเกลียดกันเองเลยเนาะ
ใช่ ใช่
เพราะพวกมันมีความสามัคคี
ใช่ถูกต้องมันมีความสามัคคีกัน